สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดียนะครับ ขายดีบน ebay Amazon นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ebay ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ oatonline เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon และหลักสูตรของเราเน้นเครื่องมือนะครับ ชี้เป้าหาสินค้าขายดี และหาสินค้าไอเดียมาให้กับเพื่อนๆทุกวันนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเลยผมขอเสนอของหน่อยนะครับ ก็คือเราจะมีกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่ม Open Chat คอยติดตามข่าวสารของ oatonline นะครับ ทุกคลิปที่เราโพสต์ลงไปในช่อง YouTube นะครับ เราจะอัปเดตในกลุ่มทันทีนะครับ เพื่อนที่ติดตาม ไลน์ Official นะ ปัจจุบันหรือ ไลน์ แอดเก่านะครับ จะจะไม่เสนอทุกคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครสนใจตามคลิปของ oatonline ผมแนะนำให้สแกน คิว อาร์ Code เข้ากลุ่ม Open Chat ได้เลย หรือจะแจ้งมาทาง ไลน์ Official ว่าขอเข้ากลุ่มหน่อยผมก็จะส่งลิงก์ให้นะครับ อันนั้นก็คือแจ้งเข้ามาใน ไลน์ Official ซึ่งช่องทางเนี่ยก็อยู่ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline หรือรอฟังตอนท้ายคลิปครับว่าติดต่อยังไงนะครับ เข้าเรื่องเลยนะฮะ สินค้าตัวนี้ขายใน eBay นะครับ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวดูมีมีอะไรน่าสนใจนะครับ เอ่อ แล้วก็เขาขายมาแล้วถึง หนึ่งพัน กว่าชิ้นนะครับ ในราคา สองพันเก้าร้อย เมกาฮิตมาก เออ เมกาฮิต เดี๋ยวดูฮิตยังไงนะครับ ดูยังออกทุกวันไหมนะฮะ ช่วงนี้ July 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 นี่นี่ที่ผมแคปมานี่ July รัวๆเลยนะเนี่ย เห็นไหมนะครับ July ของเราเพิ่งจะวันที่หกนะครับ ที่อเมริกานะครับ จะตัดเที่ยงคืนประมาณเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะตัดเที่ยงคืนแล้วเนี่ยโห July ออกรัวๆเลยนะครับ ถือว่าขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไปดูกราฟความต้องการครับ คุณดูในช่วงสองเดือนนี้ ท้ายปีนะฮะ สองพันยี่สิบ นะครับ เดือนเมษากับพฤษภากราฟนี่พุ่งโด่งไปเลยนะครับ ปกติเมษาพฤษภา นี่คือมันดีช่วงเมษาพฤษภาอยู่แล้วนะ แต่ปีนี้ สองพันยี่สิบ เนี่ย ปกติมัน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ใช่ไหม และช่วงที่พุ่งโด่งนะครับ ไปดูกันนะครับ ช่วงนี้ก็จะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพัน เกือบ สามหมื่น เลยนะฮะ ถือว่าธุรกิจนี้ work มากๆเลยในช่วงนี้นะครับ คนนิยมเข้ามาหานะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอยากรู้ไอเดียนะครับ ว่าสินค้าชิ้นนี้คืออะไร แต่บอกนิดนึง มีขนาดพอสมควรเหมือนกันนะครับ เอ่อ ก็ราคา ไอ้ไม่ใช่ราคาเฉลย ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ อาร์ หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆ อ่า สามารถเข้าไปดูและขอเฉลยได้ทันทีที่ เอ่อ ไลน์ Official Account เลยนะครับ สำหรับสมาชิกนะครับ แจ้งโค้ดนี้มาคุณก็รู้เฉลยทันทีว่ามันคืออะไร oatonline ดอท คอม นะครับ เอ่อ สำหรับคอร์ส eBay เนี่ย เรามีลิงก์นะฮะ เครื่องมือที่จะแชร์สินค้าไอเดียว่าอะไรบ้างที่ขายได้บน eBay นะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถเอาเทคนิคที่ผมสอนเนี่ยไปต่อยอดเพิ่มหาว่าเออเนี่ยตลาดนี้มันต้องการจริงไม่จริงนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสในการขายแล้วก็ศึกษาว่าสินค้าประเภทนี้มี keyword อะไรบ้าง Keyword Planner นี่ช่วยได้เยอะเลยครับ จะทำให้เพื่อนๆมีไอเดียในการเอา keyword แล้วมาวางบน listing eBay ทำให้คุณเพิ่มโอกาสในการขายได้นะครับ บอกเลยว่าการันตีมากสำหรับหลักสูตรเราถ้าคุณทำได้ตามที่ผมอธิบายเนี่ย มั่นใจว่าขายดีแน่นอนบน eBay ครับอ่ะหากสนใจอยากเรียนวันนี้นะฮะ eBay อาจจะมีปัญหาอยู่นะผมมีคอร์ส Amazon นะครับ ที่แถมคอร์ส eBay นะครับ ก็คือ Amazon บวกเครื่องมือหนึ่งปี นอกจากจะแถมหลักสูตร ebay แล้วนะครับ เรายังแถมเครื่องมือ Amazon ให้อีก สาม ปีเต็มๆ มูลค่ากว่า สามแสน บาท และ ebay มูลค่าอีก หกพัน บาทนะครับสำหรับคอร์สจับมือทำนะฮะ หากเพื่อนๆสนใจก็ติดต่อได้ที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ หรือ อ๋อแต่นี่ไม่ใช่ ebay เนอะแต่ ebay ช่วงนี้ผมไม่อยากให้ลงแบบเพียวๆนะ เป็นของแถมดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้นะครับโควิด สิบเก้า ทำให้ไปรษณีย์ไทยมีปัญหาเกี่ยวกับการขนส่งไปอเมริกานะครับ อังกฤษเปิดแล้ว เยอรมันเปิดแล้ว แต่ลูกค้าหลักเราครึ่งๆก็คืออเมริกาอยู่ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าช่วงนี้ทำ Amazon หาเงินไปก่อน วางแผนปีหนึ่งเนี่ยคุณได้รายได้จาก Amazon หลายหมื่นอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะ Amazon เนี่ยมันเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตครับ ถ้าคุณวางแผนดีๆนะฮะ รับรองงามแท้เลยนะครับ อ่ะ ติดต่อ oatonline ได้ที่ไหนนะครับ มาที่หน้าเว็บไซต์ oatonline dot com นะครับ คลิกที่เพิ่มเพื่อน จะเข้ามาคุยกับผมได้ทันทีเป็น ไลน์ Official Account นะครับ หรือเป็น ไลน์ แอดเก่านั่นแหละนะครับ หรือคุณจะไปที่เพิ่มเพื่อนในมือถือใน ไลน์ ของคุณเองก็ได้นะครับ กดบวกแล้ว search ว่า แอด มีแอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ตามด้วย O A T O N L I N E at oatonline ก็ได้นะครับ จะโทรมาก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หก ครับ เราทำคลิปขึ้น YouTube นะครับ ทุกวันไม่ว่าจะเป็น ebay ไม่ว่าจะเป็น Amazon สลับไปสลับมาเป็นการแชร์สินค้าไอเดียนะครับ แล้วก็มีรายการ Oat Online Talk มีประเด็นให้พูดผมก็จะมาพูดเกี่ยวข่าวสารต่างๆนะฮะ เรื่องราวต่างๆบน ebay Amazon นะครับ อีกอันนึงนะฮะที่กำลังทำเลยนะครับ ก็จะเป็นซีรีส์ตามติดชีวิตคนทำ Amazon ตอนนี้ก็จะเป็น part คุณยาย่านะครับ ในปี สองพันยี่สิบ เราเริ่มตั้งแต่ขายชิ้นแรกได้ และขณะนี้นะฮะ อัปเดตล่าสุดเนี่ยครบ หนึ่ง เดือน คุณยาย่าเริ่มต้นเดือนแรกนะครับ มียอดขายบน Amazon แล้วประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ในเดือนแรกเท่านั้นนะครับ และคุณคอยดูว่าเดือนที่สองยอดจะเติบโตแบบก้าวกระโดด เดือนที่สาม เดือนที่สี่ เดือนที่ห้า เดือนที่หก หรือครบหนึ่งปีที่ผมพูดเลยว่า ถ้าคุณทำสักปีหนึ่งเนี่ย คุณจะมีรายได้ Amazon แบบตั้งใจทำจริงๆอ่ะ สามสี่ หมื่น เป็นไปได้ไหม หรือมันจะน้อยกว่านั้น หรือมันจะมากกว่านั้น ติดตามกันไปพร้อมกับเราแบบสดๆ ได้ทุกแทบทุกวันเลยแหละจริงๆตอนนี้นะ เพราะว่าคุณยาย่าเริ่มยอดขายเริ่มออกทุกวันแล้วนะครับ เริ่มออกทุกวันแล้วนะ แล้วก็จะมีซีรีส์พิเศษของตามติดชีวิต หกจุดห้า นะฮะ มีเพื่อนคนเก่าปีที่แล้วคุณสีที่ผมรีบโปรโมททุกวัน แต่เมื่อก่อนไม่ได้ทำขนาดเป็นซีรีส์ไล่อย่างนี้นะครับ คุณสีนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยเขาพักการทำงานไปพักหนึ่งเลยสำหรับ Amazon แต่มีเงินเข้ากระเป๋าจากการที่ของขายออกเรื่อยๆ เดือนละหมื่นกว่าบาท แต่นั่นแหละเธอพักไป ถ้าเธอตั้งใจจริงๆอ่ะ ผมว่ามันน่าจะไปได้ก้าวกระโดดมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับ แต่นี่คือกำไรเลยนะ พูดผิดกำไรเลยฮะ กำไรเข้ากระเป๋าเดือนละหมื่นกว่าบาท บวกกับเงินเดือนประจำ เธอ เธอทำงานประจำอยู่นะครับ ยังไงก็ฝาก สาม รายการนี้ด้วยนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆสนใจนะฮะว่าช่องนี้มีประโยชน์ อ่า ทำอะไรนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราพอแล้ว แค่นี้เราก็ปลื้มแล้วครับ แล้วเรามีโซเชียลอื่นด้วย เรามี Facebook Fanpage โอ๊ตออนไลน์ Twitter โอ๊ตออนไลน์ Instagram ที วี โอ๊ตออนไลน์ ยังไงเราก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ฝากกด Follow ฝากกดถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับโอ๊ตออนไลน์ด้วยครับ จบคลิปแล้วครับ